จากครูสอนภาษาชาวอเมริกันดาว TikTok คนตาม หนึ่งจุดสาม ล้านมีสัมพันธ์ลูกศิษย์สาววัย สิบหก เจ้าหน้าที่ตำรวจกกดบชนนำกำลังบุกจับครูสอนภาษาชาวอเมริกัน ชื่อดังย่านพระโขนง หลังมีเซ็กกับลูกศิษย์สาววัย สิบหก ปีพร้อมถ่ายคลิปวิดีโอพบผู้ต้องหาเป็นดาว TikTok ในโลกโซเชียลที่มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคน ครูสอนภาษาชาวอเมริกันดาว TikTok ถูกจับกุมตัวเมื่อวันที่ สาม กันยายน พลตำรวจโททิติแสงสว่างพบชนพันตำรวจเอกธีรศักดิ์จันทราพิพัฒน์ผู้กำกับดบชนสั่งการให้พันตำรวจโทปิยรัตน์เวสโกศล รองผู้กำกับกกดดพันตำรวจโทจักรีนารีผลสวกกดดนำกำลังกกดดบชนรวมกับชุดสืบสวนสนคลองตันเข้าจับกุมมิสเตอร์ลุคเนเตนีอาร์เวสัญชาติอเมริกัน ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้ที่ แปด ศูนย์ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในข้อหา พรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปีแต่ไม่เกิน สิบแปด ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครอง หรือผู้ดูแลโดยปราศจากสาเหตุอันสมควรเพื่อการอนาจารโดยผู้เยาว์นั้นเต็มใจไปด้วย จับกุมได้ที่บริเวณริมคลองพระโขนงแขวงพระโขนงเหนือเขตวัฒนา กรุงเทพ สืบเนื่องจากแม่ของเด็กสาววัย สิบหก ปีรายหนึ่งได้มาร้องเรียนขอความช่วยเหลือกับกองกำกับการสวัสดิภาพเด็ก และสตรีว่าลูกสาวของเธอมีความสัมพันธ์ทางเพศกับมิสเตอร์ลูกเนเตนีอาร็อกเวคอรูชาวต่างชาติ หลังจากรู้จักกันมา ห้า เดือน พร้อมอมทั้งมีการถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้จึงได้วางแผนเข้าทำการจับกุม โดยได้แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งผู้ต้องหายอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริง และยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.คลองตัน เพื่อดำเนินคดีทางกฎหมาย สำหรับมิสเตอร์ลูกเนเตนีอาร็อกเวนั้น มีอาชีพเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ ในโรงเรียนแห่งหนึ่ง นอกจากนี้ยังเป็นดาว TikTok ชื่อดังในโซเชียลที่มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคน โดยมักจะลงคลิปสอนภาษาอังกฤษ อยู่สม่ำเสมอจนเป็นที่โด่งดัง